สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางสูตร 2 ตัวเด่นนะคะ มัดรวม 3 หน่วยเนาะ ก่อนจะไปรับชมสาวออนก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวออนพารวยนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวออนด้วยนะ ส่วน สูตร 2 ตัวเด่นของวันที่ 31 เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนเนาะ ก่อนจะไปดูแนวทางของวันนี้เนาะ ผลพิเศษออก 205 พี่น้อง 205 เนาะ สาวโอนก็หลุดไปนะคะ ตัวนี้ 30 ก็หลุดล่าง ส่วน ปกติออก 914 914 ของสาวโอนก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างออก 71 พี่น้อง 71 มาตัวรองแล้วก็มาตัวที่สาวโอนเจาะให้นะคะ 71 ตรงๆนะคะ พี่น้องตัวนี้มาล่างเนาะ 71 แต่ไม่ใช่ตัวที่สาวโอนเน้นให้เนาะแต่ก็ถือว่ามานะคะ พี่น้องถ้าใครเอาไปรูดหรือไปวิ่งเนาะเอาตัวที่สาวโอนเจาะให้ก็มีโชคมีลาภยินดีด้วยนะคะ พี่ๆ FC ที่เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ยินดีด้วยเข้า 71 ตรงๆเลยค่ะ ส่วนพิเศษออก 545 545 ของสาวโอนก็ หลุดนะคะ แล้วก็ 40 ก็หลุด สรุปเข้า 71 ตรงๆนอยปกติล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้ต่อกันเลยค่ะ ของวันนี้ที่สาวโอนจะให้ไปเนาะ ของวันนี้ตัวเด่นเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นกันเลยค่ะ เด่นของวันนี้ สาวโอนก็จะเด่นที่ เด่น 5 นะคะ รอง 0 ถ้าใครชอบวิ่งชอบรุ่นแนะนำเลยนะคะ พี่น้อง 2 ตัวนี้ เด่นตัวเด่นเด่น 5 ก็จะมี 50 51 52 57 แล้วก็ 56 นะคะ 56 ส่วนตัวรองก็จะเป็น 04 01 02 09 08 นะคะพี่น้อง ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะพี่น้อง ให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ตัวที่สาวออนเน้นให้ก็มี 6 ชุดนะคะพี่น้องชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเด้อเอาไปพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะชอบหลัก 5 เราก็ดูที่สาวออนรุ่นหลัก 5 ก็ได้หรือว่าจะเอาตัวเด่นตัวรองสาวออนไปจับใส่กับตัวของพ่อแม่พี่น้องที่ชอบอยู่ในใจก็ได้นะคะ ถ้าชอบตัวรองหลักศูนย์ก็ศูนย์ดูหลักศูนย์ที่สาวออนเจาะให้ได้เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้สาวออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวย พบเจอแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ